สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะพามาที่ภูเก็ตรีวิวการเดินทางจากสนามบินนะคะ มาที่ตัวเมืองภูเก็ต หรือโอทาวในเมืองเก่านี้นะคะ เขาจะมาจอดที่ป้ายนี้ค่ะ หน้าวัด มงคลนิมิตรนี่นะคะ พอมาถึงเราก็จะ ลงมาเดิน ช็อปหาที่ทานข้าวกันนะคะ ก็เจอนี่ค่ะร้านหมี่ผัดหมี่ฮกเกี้ยนนะคะ เป็นอาหารประจำ ถิ่นหรืออาหารประจำจังหวัดภูเก็ตเขานี้นะคะ เราก็ ทานข้าวเสร็จก็นั่ง ชมวิวเดินชมวิวกันแถวนี้นะคะ ที่นี่ก็เดินทางได้สะดวกค่ะ นะคะ เราก็เป็น ซอยที่ ไม่กว้างมากนะคะ เดิน ชมเดินดูตึก เก่าอาราม บ้านช่องของเขานี่นะคะ ก็ยังคงความ คลาสสิกอยู่นะคะ การเดินก็ง่ายสะดวกค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในจุดกลางเมืองของเขาแล้วนะคะ ทำเลก็ เป็นซอยใกล้ๆกันห่างกันเล็กน้อยเราวิ่งเดินลัดเลาะก็ถือว่าครบแล้วนะคะในนี้ มีของขายมากมายเลยค่ะ ของฝากของที่ระลึกก็แล้วแต่อัธยาศัยที่อยากชมนะคะ นี่ก็คือ จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งค่ะ หอนาฬิกานะคะ สีสันตระหง่านอยู่ตรงสี่แยก ตรงนี้เลยนะคะ เป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากเลยค่ะเนี่ย ใครมาเดินผ่านมาก็ต้อง แวะถ่ายรูปกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ สีสันสดใสมากค่ะ บริเวณถัดกันไปใกล้ๆกันก็จะมีตึก ที่ เป็น ดูเป็นเหมือน บรรยากาศเก่าๆนะคะ ดูสวยงามนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆแวะ เดินสักรอบนะคะ เดินชม รอบๆ ในถนน กลางเมืองนี้นะคะ ค่ะจะสังเกตว่าจุดแต่ละที่เนี่ย ก็นักท่องเที่ยวก็จะ ยืนถ่ายภาพกันนะคะ มองดูตามนี้ค่ะ ของขายของที่ระลึกก็มีเป็นจุดๆแต่ละร้านไปนะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวเดินประปรายค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้มันเป็นช่วงกลางวันนะคะ อาจจะยังไม่คึกคักเท่ากลางคืนหรือว่าวันที่เขามีจัดแบบ ถนนคนเดินหรือว่างานเฉพาะเสาร์อาทิตย์อย่างนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็ตึกที่สดใสอยู่ ข้างหน้าเลยนะคะ มีตลาด ร้านอาหารประจำตรงนี้ค่ะ ให้ดูภาพรวมแล้วกัน
สวยเนาะ
เพื่อนๆ
สีตึกสวยมาก
นักท่องเที่ยวไปยืนถ่ายภาพ
เนี่ยเป็นตึกเนี่ย
ตึกมุมนี้แหละค่ะ สดใสเชียว นะคะ มุมนี้ก็จะมีภาพ วาดพระฉายาลักษณ์ของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะคะ ตามมุมตึกนี้นะคะ ซึ่ง ก็มี หลายจุดอยู่ค่ะ ก็จะเป็นภาพแล้วก็ คำให้อะไรข้อคิดต่างๆนี่นะคะ ของ ในหลวงของเรานะคะ ค่ะก็เป็น จากนั้นเราก็จะมานี่ค่ะบขส.สถานี
มีรอบเวลา
ขนส่งนี่นะคะ เราจะมาดูว่า
นี่ค่ะนี่
ขึ้นลงของรถบัสเนี่ยค่ะ ที่จะกลับเข้า
ตรงนี้
สนามบินเนี่ยมีรอบเวลาไหน ซึ่งเขาก็จะมีบอกตามรอบเวลานะคะ จากนั้น <laughs> นี่นะคะก็มาถึงจุดหนึ่งที่ ผู้โดยสารจะต้องรอรถ ที่จะกลับสนามบินนะคะ ถ้าใครไม่ไปขึ้นที่บขส.ก็จะมีจุดนี้ค่ะ ที่เขาเป็นจุดแรกที่ออกมาจากบขส.แล้วรอรับ ผู้โดยสารต้องรอตรงนี้ค่ะ ตรงหน้า ร้านคาเฟ่นี่นะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะ ก็เป็นจุดที่ผู้โดยสารเยอะนะคะสำหรับที่จะเข้าสนามบินราคาก็ 100 บาท แต่ถ้าใครลงไม่ถึงจุดตรงนั้นระหว่างทางก็ลด ไปตามระยะทางนะคะ บรรยากาศนี่แหละค่ะระหว่าง เดินรถไปนะคะ เพื่อนๆ ก็เป็นการที่ เอามาแชร์มาพูดให้ฟังในระยะเวลา ระหว่างกลับจาก สนามบิน มาตัวเมืองภูเก็ตและกลับจากภูเก็ต เมืองภูเก็ตไปสนามบินนะคะ ก็เลยรวบรัดให้เพื่อนๆดูแบบง่ายๆนะคะสำหรับคนที่ ไม่ได้มีรถส่วนตัวนะคะ ค่ะก็ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ